สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง นึ่งข้าวก่อนพี่น้อง มาไว้ มันเป็นข้าวใหม่ มาชั่วโมงเดียวก็พอ นึ่งข้าวก่อนลูก มื้อนี้ว่าสิทอดไข่เพิ่น เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อน ค่อยทอดไข่เนาะ นึ่งข้าวสุกค่อยทอดไข่ให้ อยากกินมาม่าค่อยต้ม นึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวเสร็จปั๊บทอดไข่ต้มมาม่า โอเค พี่น้อง มาม่าแม่มันซื้อไว้เหลือ เหลียวเห็นยามมื้อเช้าก็กวนข้อยอีกพี่น้องเอ้ย เอ้ย เนาะ นั่งเล่นอยู่เตียงท่าพ่อ
เอา วันนี้พี่น้อง ข้อยมาแต่เช้านะ พ่อเพิ่นว่า ได้ยินข่าวว่า เอา อยากกินมาม่าอีก ห้วย มันบ่ได้เลยได้ ถืกฝ่ามือฟาดเปี้ยๆ เลยได้ ข้อยเลยแวะซื้อข้าวเปียกให้ แล้วก็กินไส้กรอก ซื้อไส้กรอกมาให้
แม่เพิ่นนั่นมาทีแรกข้อยก็สิได้ต้มให้อีหลีแล้ว กวนว่าซั่น จะได้ไปยืมกับไฟเขาเจ้า
กับไฟจะไปใส่
กับไฟข้อยก็ยังว่าบ่เห็น หลงหม่องคือมันเจ้าเอาไว้ใส่
เตาถ่านเตาหยังหั่นแหละ เอานั่งลงแกะออกดูมันได้หยังแน่ฮะ
ได้ข้าวเปียกพี่น้อง ได้ข้าวเปียกเพิ่นสิกินให้บ่
ไส้กรอก
กินมาม่า ได้ไส้กรอก ได้ข้าวเปียก
มาทำไมไม่ถอดรองเท้าอ่ะลูก
เออ ถอดรองเท้าเร็ว ถอดรองเท้า
ถอดข้างล่าง เอาถอดไว้ข้างล่างรองเท้านะ เออ ใส่ขึ้นไปทำไม เออ นั่งลงบัดนี้ฮะ
นั่งลง นั่งลง พ่อทำอันนี้ให้
ขาน่ะบ่ได้เป็นตาเอา
เรียนเล่นอยู่เฮียนแม่หมอนนั่นแหละ
เต็มถ้วยแล้วฮะ
ทำมัน
กินเบิ่งบัดนี้
มา
สิกินบ่
ต้มเด้
พี่น้องก็เว้าแท้เว้าว่า เว้าหมู่ข่อยอันบ่บังอันนั้นอันนี้
เอาลูกเอา
หัดให้ลูก ก็จักสิหัด ไผสิไปหัดให้มันเนาะ
มานะ ดูนี่ มา โอ้
เอาแยกใส่จานนะให้ฮะ เดี๋ยวจานอีหยังนะ เอาออกไข่นะ
ล้างมาแล้ว ว่าสิต้มไข่ให้เพิ่นทีแรก
เอามันถืกตาลูกยกสูงแท้ๆ อย่าซื้อข้าวเปียกมาให้ แวะซื้อแต่เช้าเลยนะ กินมาลูกแซ่บ อันนี้แห้งแซ่บ อันนี้ค่ะ
อ่ะลูกมา
ว่าหมู่ข่อยบ่ฝึก บ่ฝึกตั้งแต่แรกแล้ว ทีนี้ก็อันนู้นอันนี้ โอ้ย คันอยากเว้าแล้ว
เอาลูกมา กินโชว์แล้วนะลูกนะ โอ้ โอ้ย แม่จะต้องไปหันกล้องมาพี้เด้อ ต้องตามใจเด้อพี่น้อง
เกิบนี่อยากใส่ก็ใส่เถอะเนาะ เป่าก่อนเด้อ เป่าก่อน
ผักก็มีนะลูกนะ โชว์พี่น้องนำ ผัก เดี๋ยวพ่อก็จะกินคือกัน เอาออกมาโชว์เลย
กินโลดละ ตอนแตนมันนะ พ่อมันนะกินโลด
แม่น มันนั่น อันนี้กะปิพร้อมนะลูกนะ
ลูกเด้อ แล้วมันสิกินไปจังหวะกัน
มะนาวด้วยพี่น้องครับ พอมันแล้วสิกิน พริก
กินลูก กินข้าวเปียกนะ ตอนเช้า
เดี๋ยวพ่อไปเอาบ่วงก่อน
หน้าบ่วงหั่นเด้ ฮะ นั่นบ่วงหั่นข้างๆ ถ้วยนะ
โอ้ มี
ไส้กรอกนะกินหมดหรือยัง เออ กินข้าวเปียกก่อนก็ได้ บ่ต้องใส่หมากพริกเด้อ เผื่อลูกอยากซด
เจ้ากินบ่นี่
บ่ กินโลด
ลองให้ลูกก่อน เดี๋ยวสิว่าเขาญาติกินของลูกเอา เพิ่นสิกินบ่
เคลียร์ออกมึงเนี่ย เออ เอาแม่ เอาแม่พ่อ เสียดาย โอ้ยเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งเลยนะ
เบิ่งเอา ตอนตื่นมันเขาสิกิน แม่ยังกินซ้ำนั่นก็ไอ
พริกมันคือความไอเนี่ย
หมากพริกอีหยัง พริกไอ้ต่วยนะ
ใส่กะปิแซ่บ
แซ่บได้ข้าวเปียกร้านนี้ค่ะ เออ ได้กิน เออ กินนั่นแหละลูก ทำดีๆ สิ นั่งดีๆ เก้าอี้คือบ่มีบ่ ให้มันนั่งกินอยู่เทิงเก้าอี้ นั่งกินมันยองๆ มันนะ ลงมานั่งข้างล่าง เออ ทางนี้มันจังแจ้งนี่
นั่งดี
ถอดรองเท้านะ
ถอดรองเท้าออก
เอากินมานี่ เออ กินอันนั่นแหละ ตักให้ เออ เส้นข้าวเปียกกินอยู่นั่นแหละเนาะ เส้นกินแล้วซื้อข้าวเปียกนี่แหละให้กิน มาม่านะ ไปเสื่องเลยนะ มันบ่ดีนะ
พอมันก็แซ่บด้วยมึง
เอาแซ่บ กินแล้วก็ซื้อมาให้ซุมเจ้ากิน ส่วยหน้าแล้วบ่นะ คือหน้าเปียก พ่อส่วยหน้าให้บ่
เออ พ่อส่วยหน้า แต่ว่าพ่อคันได้ส่วย น้องเขายากลูกข่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วยังจะอาบน้ำเทื่อเดียว
เส้นข้าวเปียกกินอยู่สา โอเค รู้เรื่อง แม่เอาซื้อไส้กรอกมาให้เบิดหรือยังคะ เบิ่งดูค่ะ น้องมันเอาไปให้หมาอีก ไม้อยู่ใส่ไม้จิ้มอะ ไปพากินข้าวเปียกก่อนก็ได้ เออ เอากิน เอาพอละ จะกินอันนั้นละกันแล้ว บ่เอาแล้ว นอนอยู่ก็โทรไปกวนเนาะสูนี่ โอ้ย
พริกสองหน่วยเด้อนี่แม่ เฮ้ย กวนนี่เลยลูกเจ้ากวนข่อย
บ่ต้องเลียมือปานนั้นก็ได้ดอก เลียเบิดคู่นิ้วเลย
เอา มันแซ่บเนาะพี่น้อง
เออ
เอาขอโทษนะพี่น้อง ทำผิดก็ต้องขอโทษ
ซดลูกน้ำ มานาบ่ซดน้ำบ่นะ มานาซดน้ำนำแน่
เป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครทำอะไรให้ นิสัยอะ
จะหน่อยไปบ้านคุณยายได้อาบน้ำอาบใน ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซอยเรา ตื่นมาแล้วแม่นกินโลดเนาะ เออ เอากินลูก เบิดละบ่เส้นในถ้วยนะ ยังอยู่บ่
ช่องสาวลาวอีสานนี่ หลักๆ นี่เกี่ยวกับหยัง
สแต็ก
พอตั้งกล้องมาเกี่ยวกับหยังจะว่าอีหลีช่องสาวลาว
จักแล้ว กูบ่ฮู้จัก อธิบายได้ไหม
ทำอยู่ทำกินแล้วก็กินโชว์ ตั้งแต่มื้อแรกที่ข่อยใส่อธิบายไว้เลย ไม่ใช่ไปซื้อข้าวเปียกเส้นหรือว่าซื้อกับข้าวมาตั้งไว้แล้วก็นั่งดูกล้อง มันไม่ใช่ กินโชว์ต้องกินแบบนี้ ลอง
เออ กินลูก แค่กิน แซ่บบ่เปียกนะ เด็กเส้น ชอบกินเส้น
เขาก็เฮ็ดให้พี่น้องคลายเครียดไปนำนี่แหละ ให้พี่น้องตลก มองในแง่ตลก บวกไป
โอ้ย มึงสิกินหาพอ มันยังกระดอกกระเดียได้เนาะ หมากพริกนะ มันสิเจ็บท้องเจ็บไส้
พริกหวาน
พริกเมียงหวาน กินลูก กินให้หมดมานะเอ้ย
กินลูก ให้พี่น้องคลายเครียดแต่เช้า เบิ่งผีบ้าพี่น้อง
เครียดกว่าเดิม เป็นตาอยากด่าคือหยัง
<laughs> มานะ กินข้าว เอาไปเบิ่งอยู่หั่น สิได้ขึ้นเบิ่ง
ข้าวนะมาตอนไหนคือนึ่งไวแท้
ชั่วโมงครึ่ง
มาแต่ดึกบึกปุ๊ เอาขาลงลูก
ขาลง
อิ่มแล้วปะนี่
โอเค
สงสัยอิ่มแล้วในนามานานี่เนาะ บ่เอาแล้ว พ่อมึงไปโหยหิวมาใส่กินคือคนบ่เคยได้กินเลย
ก็จังว่าโจ้กิน เบิ่งเนาะ
สวบเอา สวบเอา สมเขาด่าเด้อ โพน พี่น้อง โพน แฮงเว้า แฮงมักย่อง พี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ ลูกกับเมียบ่ได้สะแตก โพน ผัวแดกเบิด <laughs> โพน
จะกินไหม จะเอาเก็บไว้ให้
โอ้ เก็บอะไรไว้ให้ เก็บอะไรไว้ให้คะ หมดแล้วเก็บไว้ให้ว่าซานท่านผู้ชม
โอเคพี่น้อง
โพน เอาเฮีย โพดโพบักม่วงบักแตง